ลำดับต่อไป เป็นการสวดมนต์ไหว้พระวันสุดสัปดาห์ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนะมัสสา มิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนะมา มิ
นะโม
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะ
อิติปิโส
ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณะสัมปันโนสุขโต โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวา ติ
องค์ใด พระสัมพุทธ สุวิสุทธสันดาน สัตว์มูลสเลดมัน บ่มีมน มีมองมัว หนึ่งใน พระทัยท่าน ก็เบิกบานคือดอกบัว ราคีบ่พันพัว สุวคนทกำจร องค์ใด ประกอบด้วย พระกรุณาดังสาคร โปรดหมู่ประชากร มาละโอคากันดาร ชี้ทางบรรเทาทุกข์ และชี้สุข เกษมสาร ชี้ทางพระนฤพาน อันพ้นโศกวิโยคภัย พร้อมเป็น จะพิทจัก สุจรัต วิมลใส เห็นเหตุที่ไกล ไกล ก็เจนจบ ประจักษ์จริง กำจัด น้ำใจหยาบ สันดานบาปแห่งชายหญิง สัตว์โลกได้พึ่งพิง มาละบาปบำเพ็ญบุญ ข้าขอประนดน้อม ศิระกล่าวบังคมคุณ สัมพุทธกา
รุณ ยาภาพนั้น นิรันดร
สวากขาโต
ภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพ วินยูหิ ติ
ธรรมะคือคุณากร
ส่วนชอบสาธร ดุจจะดวงประทีปชัชวาล แห่งองค์พระศาสดาจารย์ ส่องสัตว์สันดาน สว่างกระจ่างใจมน ทำใดนับโดยมรรคผล เป็นแปดพึงยน และกล่าวกับทั้งนฤพาน สมยาโลกอุดรพิสดาร อันลึกโอฬาร ที่สุดพิเศษสุขใส อีกคำต้นทางคันไล นามขนานคานไทย ปฏิบัติปริยัติเป็นซอง คือทางดำเนินดุจคลอง ให้ล่วงลูปอง ยังโลกอุดรโดยตรง ข้าขอโอนอ่อนอุตมง นบธรรมจำนง ด้วยจิตและกายวาจา
สุปฏิปันโน
ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญักเขตังโลกัสส ติ
ทรงใดสาวกศาสดา
รับปฏิบัติมา แต่องค์สมเด็จพระควัน เห็นแจ้งจตุสัจเสร็จบรรลุทางที่อัน ระงับและดับทุกภัย โดยเสด็จพระผู้ตรัสไตร ปัญญาผ่องใส สะอาดและปราดมัวมอง เหินห่างทางข้าศึกปอง บ่มีลำพอง ด้วยกายและวาจาใจ เป็นเนื้อนาบุญอันภัยสร้างแด่โลกาย และเกิดพิบูลพูนพ้น สมยาเอารถทศพล มีคุณอานนท์ อเนกจะนับเหลือตรา ข้าขอนบหมู่พระสราพกทรงคุณา นุคุณประดุจจรำพัน ด้วยเดชบุญข้าอภิวัน พระไตรรัตน์อัน อุดมดิเรกนิรัตไส จงช่วยขจัดโพยภัย อันตรายใดๆจงดับและกลับเสื่อมสูญ
พาหุง
สหัสสมาภินิมมิตสาวุทันตังคลีเมขลังอุทิตโคราชเสนามารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเต ชยสิทธินิจจัง
ปางเมื่อพระองค์ปรามาพุทธ
พระวิสุทธศาสดา ตรัสรู้อนุต ตรสมาธินาโพธิบัลลังก์ ขุนมารสหัส สภาหุภา หุวิชาวิชิตคลัง ทีคี ริเม ขลาประทัง ข้าชาเหียมกระเฮิมหาน แสงเสกสารา วุธาประดิษฐ์ กาลคิด จะร้อนราน รุมพล พาหน พายุหาปาน พระสมุทรทานองมา หวังเพื่อผจญวรมุนิน ทาสุชินนราชา พระปราพหล พายุหามา รามาเลืองมาลายสูน ด้วยเดชะองค์พระทัศพล สุวิมลละไพบูลย์ ทานาทิธรรมวิธิกุล ชนะนอมโน ตาม ด้วยเดชะสัจจวจนา และนามามิองค์สาม ขอจงนิกรผาลาสยาม ชายสิทธิทุกวัน ถึงแม้จะมีอริวิเศษ พาลาเดชะเทียมมาน ขอไทยผจญพิชิตาพราน อาริแมนมุนินทร
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน
ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ลมหายใจเข้า ลม หายใจ ออก ดอกไม้บาน
ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ลมหายใจเข้า
ลมหายใจเข้า
ลมหายใจออก
ลมหายใจออก
ดอกไม้บาน
ดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน
ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดอกไม้บาน
ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ลมหายใจเข้า
ลมหายใจเข้า
ลมหายใจออก
ลมหายใจออก
ดอกไม้บาน
ดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชฌาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีฆาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด
ถวายบังคมจอมราชา พระบุญญาเกริกฟ้าไกล พระทรงเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์ราชินี คู่บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญ งามตระการเคียงขัตติยะไทย อุ่นไอจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมา ไพรฟ้าต่างสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทย เทิดไท้พระภูวนัยถวายใจ สดุดี ถวายบังคมจอมราชา พระบุญญาเกริกฟ้าไกล พระทรงเป็นร่มโพธิ์ร่มไทร ศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์ราชินี คู่บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญ งามตระการเคียงขัตติยะไทย อุ่นไอจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมา ไพรฟ้าต่างสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทย เทิดไท้พระภูวนัยถวายใจ สดุดี